พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
วันนี้ก็นับว่าเป็นวันที่ดีมากสำหรับ ซี พี เอฟ เป็นการรวมพลังของสามองค์กรร่วมนะครับที่มีความเชี่ยวชาญที่หลากหลายเป็นการผนึกกำลังกันนะเพื่อพัฒนาตามวิสัยทัศน์ซึ่งผมคิดว่าเนี่ยการร่วมพลังอันนี้นะครับอาจจะเป็นหนึ่งในทีมที่ช่วยผลักดันให้กัญชงกัญชาของประเทศไทยมีชื่อเสียงโด่งดังนะครับเราตั้งใจกับ ซี พี เอฟ เนี่ยการผลิตพลังในครั้งนี้ก็ตั้งใจจะผลิตอาหารและเครื่องดื่มต่างๆนำทุกๆส่วนนะครับของ พืชเศรษฐกิจใหม่ของประเทศไทยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดที่เราจะทำได้และผลที่ได้ออกมาเนี่ยก็จะเป็นการนำสินค้าต่างๆเราก็วางแผนทั้งการขยายในประเทศไทยรวมไปถึงความเป็นไปได้ในการออกไปจำหน่ายในต่างประเทศขึ้นอยู่กับกฎข้อจำกัดต่างประเทศเท่าที่มีท่านก็คงได้ฟังจากทางทีมกันกุลแล้วนะว่าทีมกันกุลเองเนี่ยก็เป็นทีมเครื่อง นะครับในเรื่องของธุรกิจเรื่องของการกัญชงแต่ต้นน้ำจนมาถึงมาลงสกัดถึงออกผลิตภัณฑ์ต่างๆก็เราเองก็จะได้ทาง ซี เอฟ เอก็ได้นำองค์ความรู้อันนี้มาใช้สำหรับของเรานะครับขณะเดียวกันเองเราก็มีทาง ซี พี พี นะครับซึ่งก็จะผลิตพลังงานการทุนในการเริ่มพัฒนาสายพันธุ์ต่างๆ ซี พี พี เองเนี่ยก็เป็นทีมที่เชี่ยวชาญเรื่องการพัฒนาสายพันธุ์เรื่องการปลูกสินค้าเกษตรที่หลากหลายของทาง ซี พี เอฟ เราของทางเครือ ซี พี Group ของเราส่วน ซี พี เอฟ นะครับทุกท่านก็พอจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับเราเองก็มีความมุ่งมั่นนะครับที่จะนำผลิตภัณฑ์ที่มาโดยเฉพาะผลิตภัณฑ์ที่ฐานมาจากประเทศไทยครับที่ผลิตจากประเทศไทยที่เป็น local content เนื้อหาประเทศไทยนำไปสู่ตลาดของคนไทยและตลาดโลกผมก็มีความคาดหวังอย่างยิ่งนะครับว่าความร่วมมือครั้งนี้ช่วยผลักดันให้พืชเศรษฐกิจชนิดใหม่ของประเทศไทยของเรามีโอกาสนะครับสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยสร้างชื่อเสียงให้พวกเราสามบริษัทในการผลิตพลังครั้งนี้นะครับเพื่อให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ
ครั้งนี้เป็นความร่วมมือครั้งที่สองที่เป็นเรื่องใหญ่ๆว่าก่อนหน้านี้เราได้รับโอกาสจาก ซี พี เข้ามาจัดการเรื่องพลังงานทดแทนให้กับหลังคาหลังคา solar roof สำหรับ ซี พี เนี่ยมากกว่า สี่สิบ แห่งทั้งหมดก็ทยอย ซี โอ ดี ขึ้นไปหมดแล้วจนกระทั่งประเทศไทยเนี่ยได้แก้กฎหมายเรื่องของกัญชงและก็กัญชาให้กลายเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่สำหรับประเทศไทย กันกุลมีปัจจัยสำคัญก็คือมีที่ดินใต้กังหันซึ่งอยู่ที่ห้วยบงโคราชเนี่ยราวประมาณสัก สามพัน กว่าไร่ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ยังไม่ได้ใช้ประโยชน์ แล้วก็มีอุณหภูมิที่ดีนะฮะคือพืชกัญชงเนี่ยชอบอากาศอยู่ประมาณสัก ยี่สิบเจ็ด องศาที่นั่นเนี่ยด้วยความที่ลมแรงนะครับแล้วก็มีอากาศเย็นเหมาะที่จะใช้สำหรับการเพาะปลูกนะฮะตัวพืชกัญชง ทางบริษัทก็ได้มีนโยบายในการกำหนดให้พืชกัญชงเนี่ยกลายเป็น New S Curve Product ของที่บริษัท แล้วก็คาดหวังว่าภายใต้พื้นที่ที่เราตั้งใจจะใส่งบประมาณลงทุนลงไปทั้งสิ้นเนี่ยเพื่อให้เพาะปลูกได้รายทางเนี่ยประมาณสักร้อยไร่ ใช้งบลงทุนอยู่ราวประมาณสัก สองพัน กว่าล้านบาท เมื่อทำต้นน้ำเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็ควรจะต้องทำกลางน้ำด้วย ก็คือตั้งโรงสกัดเกิดขึ้นที่คลอง สิบเอ็ด นะฮะชื่อว่า จี เค Extraction ต้องนับว่าปัจจุบันเนี่ยโรงสกัดขนาด สองร้อย กิโลกรัมต่อวันเนี่ยถือว่าเป็นโรงสกัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ตอนนี้เพิ่งได้รับข่าวดีว่าใบอนุญาตในการเพาะปลูกได้เพิ่มมาอีกประมาณสักสิบเจ็ดไร่โดยประมาณ เราก็เชื่อมั่นว่าจากต้นน้ำและก็กลางน้ำเนี่ยที่กันกุลได้ทำไว้อย่างครบวงจร ตลอดจนกระทั่งปลายน้ำที่กันกุลได้เข้าไปเทคโอเวอร์บริษัท ที เอส ซี จี เข้ามาเนี่ยวันนี้ได้นำผลิตภัณฑ์เข้ามาแจกท้ายแล้วเนี่ยคือว่าเราเชื่อมั่นว่าความร่วมมือกับ ซี พี ในฐานะพี่ใหญ่แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการเพาะพันธุ์ ทุกวันนี้เราใช้ Shallot Angel เนี่ยเข้ามาปลูกเมล็ดหนึ่งเนี่ยนำเข้ามาเนี่ยต้องตอบเลยว่าหลายร้อยบาท แล้วจะกลายเป็นอุปสรรคสำคัญในการที่จะทำให้พืชเศรษฐกิจตัวนี้นะฮะจะเติบโตด้วยต้องมีต้นทุนในการที่จะทำเพาะปลูก ที่ต่ำลง ต่อให้เราเก่งอย่างไรในเชิงของการเป็นต้นน้ำและกลางน้ำแต่ข้อสำคัญคือต้นของต้นน้ำยังไงก็ต้องกลับมาที่เรื่องเมล็ดเพาะปลูก ซึ่งเราเชื่อมั่นว่า ซี พี กับเราจะได้ร่วมกันทำวิจัย ข้อสำคัญถัดมาก็คือว่า ซี พี เป็นผู้นำอาหารโลก แล้วเราจะเห็นว่าสถานการณ์สงครามสถานการณ์เงินเฟ้อ ทุกชนิด ทุกคนกำลังกลับมาสู่เรื่องของว่าประเทศใดมีทรัพยากรอันเป็นของตัวเอง ประเทศนั้นรอด แล้วเราก็เชื่อว่า CPF เนี่ยจะกลายเป็นองค์กรที่เราเชื่อมั่นว่ามาแล้วสามารถที่จะโตไปด้วยกัน ในฐานะที่พวกเราเป็นผู้เชี่ยวชาญต้นน้ำกลางน้ำ แล้วก็มีโอกาสที่จะร่วมกันพัฒนาไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่เป็นปลายน้ำ เราดำเนินการเรื่องนี้มานานกว่า สามสี่ เดือนแล้วนะครับ จนกระทั่งวันนี้ได้รับโอกาสจากทาง ซี พี ให้เข้ามาร่วมลงนาม คิดว่าเพิ่งจะเป็นบริบทแรก เราคาดหวังว่า New S Curve ประเทศไทยหลังจากที่เศรษฐกิจบ้านเราเนี่ย เราจะเห็นว่าอุตสาหกรรมหลายประเภทกำลังจะผลกระทบจาก disrupt แต่กลายเป็นว่า S Curve ที่ประเทศไทยควรจะได้ทำต่อไปก็คือเรื่องของกัญชงกัญชา จะกลายเป็นตัวหนึ่งที่กลายเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญของโลก เพราะผมเน้นย้ำว่าประเทศไทยเนี่ยเหมาะกับการเพาะปลูกกัญชาเป็นอันดับหนึ่งของโลกครับ แต่จะอยู่ได้ยั่งยืนก็ต่อเมื่อมีเมล็ดพันธุ์ที่ดี แล้วก็มีปลายน้ำที่นำไปสู่ เขาเรียกว่ามือผู้บริโภคด้วยความมั่นใจ ทั้งหมดนี้ผมเชื่อว่า ซี พี จะตอบโจทย์ครับ ขอบคุณครับ งั้นก็หมายความว่าเร่งทำเร็วเท่าไหร่นะครับ ประโยชน์ก็จะเร่งมากขึ้นเท่านั้น ต้นน้ำและกลางน้ำในขณะที่ราคาจากการที่เราไม่ต้องมีคู่แข่งจากการนำเข้า มั่นใจว่าลงทุนประมาณสักราวสามปีเนี่ยก็คือคุ้มทุนแล้ว งั้นคำว่าใครเร่งมือในระยะนี้เนี่ยคนนั้นคุ้มทุนก่อน พัฒนาไปได้ไกลกว่าเนี่ยปีที่สี่ที่ห้าเนี่ยจะเป็นปีสำคัญในการ develop ว่าเมื่อเราจะเปิดตลาดโลกเข้าแข่งขันแล้ว ใครที่มีครบวงจร ใครที่มี partner และใครที่สามารถทำได้แต่การพัฒนาพันธุ์ได้ทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็นผู้ที่ยืนอยู่รอดได้ในปีที่ห้าที่หกต่อไปครับอาจร่วมมือกับเราตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำคำว่าต้นน้ำคือเมื่อไหร่คุณพงศกรจะได้ซื้อเมล็ดพันธุ์โดยตรงจาก ซี พี คือโดยไม่ต้องนำเข้านี่คือสิ่งที่กันกุลอยากได้นะครับ ข้อถัดมาคือปลูกไปสักพักผมก็ให้ข้อมูลย้อนกลับในเชิงผลวิจัย ว่าทำอย่างไรเนี่ยมันจะดีกว่าต่างประเทศ ต้นทุนเพาะปลูกที่ถูกลง เมื่อเราปลูกเสร็จเรียบร้อยปั๊บเนี่ยเราก็เชื่อว่าช่อดอกเนี่ยที่เราจะมาใช้ในการสกัดเนี่ยผมเชื่อว่า ซี พี จะเป็นผู้ใช้บริโภคเรื่องใบด้วยนะครับเพราะผมเชื่อว่าใบเนี่ยถูกนำมาเป็นผงสกัดเดี๋ยววันนี้พี่ๆทุกท่านได้ได้รับการแจกไปด้วยนะครับเอาไปชงดื่มเหมือนชาเขียวครับผมแล้วก็จะทำให้พวกเราเนี่ยค่อนข้างหลับนอนได้ดียิ่งขึ้น ในแง่ของกลางน้ำเนี่ยเราก็เชื่อว่าช่อดอกเนี่ยนะครับซึ่งมีสาร ซี บี ดี เป็นส่วนใหญ่ แล้วก็สิ่งที่เราใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องมี ที เอช ซี ที่ต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถ้าสูงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นกัญชาตอนนี้ตัวกัญชงเองเนี่ยจะถูกสกัดก็จะมีความเข้มข้นหลายระดับแต่นี้ก็เอาไปใช้ผลิตภัณฑ์แทบจะทุกด้าน เครื่องดื่มก็ดี เครื่องสำอางก็ดี ยาก็ดี ผลิตภัณฑ์ทั้งที่เป็นยาแพทย์แผนไทยและยาแพทย์แผนปัจจุบัน จนกระทั่งปลายน้ำเนี่ยก่อนจะมาเซ็นสัญญาผมได้ไปทดลองไก่กันและซอสกันมาเรียบร้อยแล้วครับ ก็ต้องตอบว่าอร่อย เชื่อมั่นว่าตัวสารสกัดจะนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายใครได้มีโอกาสไปเมืองนอกลาสเวกัสจะเห็น Planet สิบสอง จะเห็นหลายอย่างนะผมว่ามีเป็นพันผลิตภัณฑ์ที่อยู่ที่ต่างประเทศ เราเชื่อมั่นว่าเราอยากจะหลอกสินค้าปลายน้ำแล้วเตรียมคอยต้อนรับเขาเรียกว่านักท่องเที่ยวขอให้จีนกลับอีกสักครั้งนะครับ ผมเชื่อว่านี่คือผลิตภัณฑ์ที่เขาเฝ้าคอย ตลอดจนคุณกรเนี่ยได้มีโอกาสไปทำโซล่าไว้ในประเทศญี่ปุ่น นะเราจะพัฒนา develop product เหล่านี้ส่งออกไปที่ญี่ปุ่น ซึ่งมี ที เอช ซี ที่ต้องการที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวสักวันหนึ่งจะได้พัฒนาร่วมกับทาง ซี พี ต่อไปแน่นอนครับผมวันนี้เองในท้องตลาดหาผลิตภัณฑ์กัญชงกัญชาที่ได้มาตรฐานผ่านอย.ก็ปริมาณที่สมดุลที่ถูกสั่งด้วยแพทย์กำลังจะบอกเลยว่าทุกขั้นตอนยังไม่ได้มีมาตรฐาน อย่างน้อย ซี พี กับกันกุลจะมาทำมาตรฐานร่วมกัน และภายใต้มาตรฐานเหล่านี้เองเนี่ยจะตอบคืนกลับไปที่ผู้บริโภคอย่างแน่นอนว่าบริโภคแล้วสิ่งที่ได้กลับมาก็คือคุณประโยชน์โทษภัยจะต้องไม่เกิด วันนี้เองถ้าเรามีพ่อแม่พี่น้องหลายท่านที่สูงอายุกับครอบครัวที่เรากำลังเข้าสู่สูงวัยหลายคนเป็นพาร์กินสันนะครับพี่ไม่ได้ซี้ซั้วจะเอาไปหยอดได้นะครับก็ต้องมีระดับในการใช้งาน ตลอดจนผมเชื่อว่าถ้าเป็นไปได้คุณพงศกรจะ develop ให้ไปสู่ขั้นที่เป็นยาแพทย์แผนปัจจุบัน มะเร็งปอดใช้สาร ซี บี ดี เป็นตัวตั้งต้นในการฉีดเพื่อยับยั้งมะเร็งปอดนะครับ เราคาดการณ์ว่า ซี บี ดี ที่ได้รับในส่วนของยากันในต้นกัญชงของเราเนี่ยมันเป็นต้นไม้อัศจรรย์ คือมันดูดทุกอย่างจากธาตุดินขึ้นไปอยู่กับมันหมด ถ้าฉีดด้วยยาฆ่าแมลง ถ้าใช้ปุ๋ยที่ไม่ดี ทุกอย่างจะไปอยู่ในกัญชงหมด ดังนั้นคุณพงศกรกับพวกเราจึงได้ใช้วิธีพัฒนาคือไม่ใช้ดินเป็นระบบไฮโดรโปนิก คือใช้น้ำเลี้ยงนะครับ แล้วก็ใส่แร่ธาตุวิตามินไป ก็ตั้งใจจะทำให้สิ่งที่เราลงทุนครั้งนี้ เรียกว่า เพื่อผู้บริโภคจะได้ปลอดภัยจากอาหารและก็เครื่องดื่มปลายทางที่ ซี พี จะช่วยเราครับขอบคุณ
วันนี้มันเป็นการผนึกกำลังนะครับ มันเป็นอีกมิติหนึ่งของการท ทำธุรกิจประเทศเรา ซึ่งวันนี้ถ้าประเทศไทยจะทำธุรกิจแล้วก็เติบโตไม่เพียงภายในประเทศเราเอง ไปต่างประเทศได้ ซึ่งศักยภาพมันเยอะมาก ถามว่า ซี พี พี คือต้นน้ำ ต้นน้ำเนี่ยนะครับจะทำให้รายได้ที่เกิดจากปลายน้ำ CPF หรือกลางน้ำที่มีฝีมืออย่างกันกุลเนี่ยกระจายลงไปถึงเกษตรกรได้ แต่วันนี้พืชตัวนี้ไม่ใช่ว่า รายย่อยๆจะลงทุนได้ ต้องใช้เวลา ภาระอย่างหนึ่งที่ ซี พี พี คิดว่าจะช่วยได้เข้ามาผนึกกำลังกันครั้งนี้เนี่ยคือเรื่องของการพัฒนาสายพันธุ์ ซึ่งรู้อยู่แล้วว่า ถ้าพันธุ์ไม่ใช่ก็คือจบกลางน้ำปลายน้ำไม่ต้องเดิน การพัฒนา พันธุ์เนี่ยใช้เวลาใช้คนใช้ประสบการณ์ CPF ซึ่งเป็น เรือธงของเรา คือปลายน้ำตัวจริง แล้วเป็นปลายน้ำที่ เครือเจริญโภคภัณฑ์หวังว่าจะ พาเราสู่โลกกว่านะครับในเรื่องอาหารมันสำคัญยิ่งกว่าการที่เราไปเพราะมันเป็นเรื่องอาหาร อาหารเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราตรวจสอบแล้วกลับไม่ได้ แล้วก็ยิ่งกลางน้ำถ้าไว้ใจไม่ได้เรื่องเยอะนะครับทำไมถึงเลือกกันถูก และยิ่งกว่านั้นนะครับ ถ้าต้นน้ำตรวจไม่ได้เลยยุ่งไปใหญ่เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยโลกมันเปลี่ยนกติกาของอาหารมันเยอะมาก บังเอิญ ซี พี พี ซึ่งอยู่ในเครือโภคภัณฑ์เนี่ยมีหน้าที่ กลับสู่ต้นน้ำในระบบที่เรียกว่าต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ตั้งแต่ที่ดินปัจจัยการ ผลิตทั้งหมดที่ต้นน้ำปัจจัยทั้งหมดหาได้เลยนะครับปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์ แทรกเตอร์ ฮาร์เวสเตอร์ทุกอย่างสิ่งหนึ่งที่ ที่เราตามดูเรื่องกัญชากัน เราไม่มีพันธุ์ เท่าที่ผมทราบที่นำเข้าไปเม็ด เม็ดหนึ่งหลายร้อยบาทนั่นแหละครับเป็นหน้าที่ของ ซี พี พี ที่จะต้องสนับสนุนกลางน้ำโดยการผลิตและ ปลายน้ำให้ทำงานอย่างสบายใจพันธุ์เป็นของเราเองแต่มันยากครับ ซี พี มีประสบการณ์สี่สิบกว่าปีในเรื่องของพัฒนาพันธุ์ข้าวโพดอยู่ในสิบประเทศก็คิดว่าเราจะมีผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ มาต่อยอดเรื่องนี้ได้แต่ศึกษามาสองปีสามปีแล้วครับมันเป็นอีกวิชาหนึ่งวันนี้เราได้เชิญสาจากก็ทำให้เรามั่นใจว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้ ซี พี จะมาช่วยได้ ก็ผมผมให้ข้อมูลเบื้องต้นนี้ก่อน แต่ที่ คุณสมยาว่านะครับมันคงมีหลายตอนจาก เพราะธุรกิจนี้เป็น ยู เอส เอ ขอบคุณครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.